ในญี่ปุ่นมักมีเรื่องเล่าตำนานต่างๆมากมายที่แฝงอยู่ในพื้นที่หรือภูมิภาคนั้นๆ หนึ่งในตำนานของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรและเป็นหนึ่งในตำนานอันโด่งดังของญี่ปุ่น คือนิงเง็นเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลความหมายว่ามนุษย์ รายงานการพบเจอนิงเง็นเกิดขึ้นในราวต้นยุคปี 2000 ซึ่งได้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ได้ถูกรายงานไปในหลายประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว โดยการพบเจอนิงเง็นถูกเล่าผ่านกระทู้เว็บบอร์ดอินเทอร์เน็ตของญี่ปุ่น โดยลูกเรือรายหนึ่งที่ทำงานบนเรือวิจัยปลาวาฬแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ได้เล่าว่า ในค่ำคืนหนึ่ง ระหว่างที่พวกเขาแล่นเรือสำรวจไปยังทะเลแอนตาร์กติก ก็ได้พบวัตถุประหลาดสีขาวลอยขวางเส้นทางการเดินเรือของพวกเขาอยู่ และจากการคาดคะเนด้วยสายตาแล้ว พวกเขากล่าวว่าขนาดของมันใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว ในตอนแรกเหล่าลูกเรือต่างคิดไปว่า สิ่งนั้นอาจเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ก็เป็นได้ เนื่องจากทัศนวิสัยในการมองเห็นในขณะนั้น ซึ่งเป็นตอนกลางคืน แต่แล้วพวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเรือของพวกเขาแล่นเข้าใกล้วัตถุนั้นขึ้นเรื่อยๆ ก็พบว่าวัตถุนั้นมีรูปร่างคล้ายสิ่งมีชีวิตขึ้นเรื่อยๆ โดยพวกเขาได้บรรยายลักษณะของมันไว้ว่า ส่วนหัวนั้นมีใบหน้าคล้ายมนุษย์ และยังมีแขนอีกสองข้าง และในระหว่างที่พวกเขากำลังตกตะลึง และหาคำตอบไม่ได้กับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น ทันใดนั้น สิ่งมีชีวิตตัวนั้นก็ได้ดำน้ำหายลงไปอย่างรวดเร็ว และทันทีที่เรื่องราวนี้ได้ถูกเผยแพร่ลงบนอินเทอร์เน็ต ก็เริ่มมีผู้คนมากมายออกมาแชร์ประสบการณ์ที่คล้ายกันนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหล่าชาวเน็ตได้ขนานนามสิ่งมีชีวิตตัวนี้ว่านิงเง็น บางก็ให้ขนานนามว่า Antarctic Man ซึ่งอาจเป็นเพราะคำบอกเล่าของการพบเจอสิ่งมีชีวิตตัวนี้ที่มีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์ผสมปลา บางรายงานก็กล่าวว่าท่อนล่างของมันเป็นหนวดหลายเส้นขนาดใหญ่ คล้ายกับปลาหมึกยักษ์อีกด้วย จากคำบอกเล่าของใครหลายคน เรื่องรูปลักษณ์อาจมีความแตกต่างกันไปบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่มีความเห็นสอดคล้องกัน นั่นก็คือขนาดลำตัวของมันมีขนาดราวๆ 30 เมตรเลยทีเดียว และก็ได้มีการพบเจอหลักฐานภาพถ่ายภาพหนึ่ง ซึ่งทำให้กระแสการมีอยู่ของนิงเง็นยิ่งทวีความสนใจมากขึ้นไปอีก นั่นก็คือภาพถ่ายทางดาวเทียมในพิกัดมหาสมุทรแอนตาร์กติก รูปนี้นั่นเอง เมื่อรูปนี้ได้ถูกเผยแพร่ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ไม่นาน ที่มาของรูปนี้ก็ได้ถูกลบออกจากระบบอย่างรวดเร็ว จนชาวเน็ตต่างพากันคาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นการแทรกแซงจากทางฝั่งรัฐบาลเลยทีเดียว และเหตุการณ์นี้ต่างทำให้ชาวเน็ตได้ตั้งข้อสันนิษฐาน และตั้งคำถามกันว่านิงเงนนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ โดยได้มีการสร้างทฤษฎีสมคบคิดต่างๆขึ้นมามากมาย โดยทางเราได้รวบรวมเอาไว้ ให้ผู้ชมได้ช่วยกันวิเคราะห์กันด้วยนะครับ ทฤษฎีที่ 1 หรือนิงเงนคือสล็อตทะเล โดยทฤษฎีแรกได้มีการตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่า สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่ได้พบเจอนั้นอาจเป็นสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อว่าทารัสซอกนัทหรือสล็อตทะเล นั่นก็เพราะว่าลักษณะทางกายภาพนั้นมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก ซึ่งทารัสซอกนัทนั้น เดิมทีมีพฤติกรรมในการหาอาหารบนบก แต่ด้วยสถานการณ์ของโลกในยุคนั้นเกิดภัยแล้งรุนแรงขึ้น ทารัสซอกนัทจึงได้เริ่มเปลี่ยนแหล่งอาหารจากบนบกมาที่ทะเลแทน และเมื่อเวลาผ่านไป ทารัสซอกนัทก็ได้วิวัฒนาการมาเป็นสัตว์น้ำในที่สุด แต่ทฤษฎีนี้ก็ได้มีข้อมูลโต้แย้งจากการพบฟอสซิลของเจ้าสล็อตทะเลว่า ขนาดของมันมีขนาดใหญ่สุดอยู่แค่ 3 เมตร ซึ่งขัดกับคำให้การของผู้พบเห็นที่ว่านิงเงนนั้นมีขนาดใหญ่ถึง 30 เมตร และเจ้าสล็อตทะเลนั้นก็ได้มีรายงานว่ามันได้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เป็นเวลานานแล้วนั่นเอง ทฤษฎีที่ 2 เรือดำน้ำ มีการสันนิษฐานกันว่าสิ่งที่ผู้คนอ้างว่าได้พบเห็นนั้นอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่อย่างใด หากแต่มันเป็นเรือดำน้ำที่ได้ทำภารกิจอยู่ในบริเวณนั้นหรือไม่ แต่ทฤษฎีนี้ก็ได้มีการโต้แย้งว่าหากเป็นเรือดำน้ำจริง เหตุใดถึงได้มีสีขาว ซึ่งตามปกติแล้วเรือดำน้ำมักจะมีสีดำ เนื่องจากเหตุผลในการพรางตัวเพื่อที่จะสามารถทำภารกิจหลบเลี่ยงการตรวจจับของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทฤษฎีที่ 3 หรือนิงเงนนั้นจะมีอยู่จริง มีการสันนิษฐานกันว่านิงเงนนั้นได้มีตัวตนอยู่จริง แต่มันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่รัฐบาลต้องปกปิดไว้เป็นความลับ เนื่องมาจากเหตุผลด้านความมั่นคงนั่นเอง ทฤษฎีที่ 4 เอเลี่ยน ซึ่งข้อสันนิษฐานนี้ก็ได้มีการให้ความเห็นว่า เนื่องจากลักษณะของนิงเงนนั้นมีความแปลกประหลาดเป็นอย่างมาก โดยมันจะไม่น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีต้นกำเนิดอยู่บนโลกมนุษย์ จะเป็นไปได้หรือไม่ว่านิงเงนนั้นอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกได้หรือไม่ โดยมีข้อสันนิษฐานรองรับว่าในพื้นที่แอนตาร์กติกนั้นได้มีรายงานการพบเจอ UFO อยู่บ่อยครั้ง และมีเหตุการณ์ในอดีตที่ได้พบเจอ UFO ได้บันทึกไว้ในช่วงปี 1946 โดยทางกองทัพสหรัฐได้มีภารกิจที่ชื่อว่า Operation High Jump โดยผู้นำในโครงการนั้นมีชื่อว่าพลตรีริชาร์ด อีเบิร์ตซึ่งเป็นโครงการที่มีจุดประสงค์ในการเพิ่มศักยภาพของกำลังพลในกองทัพ ซึ่งในระหว่างภารกิจก็ได้มีการบันทึกว่าทางกองทัพได้มีการต่อสู้ปะทะกับ UFO ในบริเวณนั้นอีกด้วย ซึ่งข้อมูลของเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนได้ทำการเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน กับการพบเจอของเจ้านิงเงนนี้อีกด้วย ว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่านี่อาจจะเป็นการมาจากต่างดาวของเจ้านิงเงนนั่นเอง ทฤษฎีที่ 5 ก้อนภูเขาน้ำแข็ง หรือสิ่งที่ลูกเรือสำรวจได้พบเจอนั้น อาจจะเป็นอะไรที่เรียบง่าย อย่างก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ ที่ได้ลอยอยู่ก็เป็นได้ เนื่องจากเวลาที่ได้พบเจอนิงเงนนั้น เป็นช่วงเวลากลางคืน นั่นอาจจะทำให้การมองเห็นอาจทำได้ไม่ดีนัก และอาจเป็นการเติมแต่งจินตนาการขึ้นจากข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ของผู้พบเห็นนั่นเอง นับตั้งแต่ที่ได้มีการรายงานของการพบเจอนิงเงนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เวลาก็ได้ล่วงเลยมากว่า 10 ปีแล้ว แต่ว่าความสนใจในตัวของนิงเงนและผู้คนมากมายที่ต้องการหาคำตอบกับการมีอยู่ของนิงเงนนั้น ก็ยังคงมีอยู่เสมอ จะเป็นไปได้ไหมว่านิงเงนนั้นอาจจะมีตัวตนอยู่จริงในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้ เพราะมนุษย์เองก็ยังไม่สามารถสำรวจมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้ได้มากเท่าที่ควร แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับนิงเงนนี้ว่ายังไงบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่จาก Dark History ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ